สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดน้องภูเก้าครับ มาเซอร์ไพรส์เขา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาจุดเค้ก อีกแล้วนะครับ Happy birthday น้องภูเก้า ไปเซอร์ไพรส์เลย ไปเซอร์ไพรส์เลยเร็ว ไปเลย ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน
มึงเปิดกล้องมั้งกูรู้กูเออ เออ
หนึ่งสองตั้งไปเลย Happy birthday to you
เอา
Happy birthday to you
เกิดใคร
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สวยสวย เป้าเป้าเป้า
เป่าเป่าเป่า
เอาดิ
ว่ามีความเป็นยังไง
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เออวันนี้มันเกิดหนูเหรอลูก
เอาอธิษฐานด้วย เอ้าทำไมมันหักไปอธิษฐานก่อน
อธิษฐานเร็วอธิษฐาน
อืม
อธิษฐานว่าอะไร อธิษฐานว่าอะไร
เออวันนี้วันเกิดเขา
ไม่รู้
<laughs> เอาเลยตัดเค้กเลยตัดเค้กกินเลย เดี๋ยวตัดเค้ก
เดี๋ยว
พอดีเลยพี่น้องในที่นอนพอดีของขวัญก็หมอน อันที่อยู่เยอะ
เอาวางตรงนี้เลยวางตรงนี้เลย
ยาวนาน
วางตรงนี้เลยลูก
เฮ้ยปิดไฟก่อนปิดไฟ
ปิดไฟทำไมเป่าไปแล้ว มาตัดเลยเร็วๆ
เฮ้ยใครกินได้มา
ท่านก็ตัด
มาเลย ดีใจไหม ดีใจไหม
ไอ้ไก่อ่ะ ถอด
เทียนไหมน่ะ
ไอ้เทียน <laughs> กินไม่ได้เทียนน่ะ
อ้ายเป็นผู้ถือมาให้ น้องคะอะไรคะ
เร็วเลย
เชอรี่
เร็วเร็ว
ขอบคุณครับพ่อหน่อยยัง
เอาครับ
เอ้า
เอา มีดตัดเค้กมา
ตื่นเต้นน้องไม่เกิดน้องเจละ
พร้อมกันเลย เอาผู้ก้าวตัดเลยผู้ก้าวตัดเลย
ยังร้องไม่ทันที่จบ
เอาอย่าร้องอะไรอีก ร้องอีกเหรอ
ร้องไม่ทันที่จบเลย
จะร้องอีกเหรอ
มันไก่มาแล้วตัด
ร้องแล้วตัดเลยตัดเลย ตัดเลย
เฮ้ยมีสองอันไหมน่ะ
ตัดเลย เย้ย
อ๋อ
ตัดอีก
เรียกแม่เตือนมากินแล้วเค้ก
ตัดดีๆตัดตรง
หนูจะได้อายุยืนยาวๆเก่งๆเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคน
บาวาน100 ปีตาย
เอาแล้วเอาแบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งครึ่งทีเนี้ย
ตัดดิ
แบ่งครึ่ง แบ่งอีกตรงนี้อีก โอ้ ตัดฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้หน่อยสิให้ถึงฝั่งนี้หน่อยสิ นั่นแหละ แล้วก็แบ่งนี่อีกแบ่งนี่อีก
เอาเค้กไปกินอยู่บ้านย่า เอาเค้กไปกินอยู่บ้านย่าไป จะได้
กินบัญญาที่ไหนมานี่
บ้านย่านั่นเหมีย
มันไปเห็นแล้ว <laughs> ไปที่บ้านบ่มีรถกลับอ่ะ
บ้านงานอยู่ใส่บ้านงาน
บ้านย่าที่ไหน
เอาบ้านย่าที่
ง่าย ง่ายจ้ะเออยาเนาะ
ยา
พ่อพาใครพี่เกอร์ด้วยไหมพาพี่เกอร์ไปด้วยอ่ะ
อ๋อ
ยายเดี๋ยว
ไม่เขากลับกันหมดแล้ว
หนุ่ย
เอาเหรอ
เขากลับกันหมดแล้ว
อันนี้ยายเตือนนี่สักเป็นยาสำเร็จ
ติงอ้าวไปเลยเอาให้ยายน้อยกินด้วยไปตามไป
ยาน้อยยังไม่กินให้แม่เตือนก่อนลูกไป
แม่อาบน้ำ อืม
เอาไปป้อนอาเหน่งด้วย
<laughs>
ป้อนอันหนึ่งเลยจะได้อายุ
ไม่กิน
พี่เกอร์กินดิ
จะ
เกอร์ไปกินดิ
หายเก็บหายไข้
พี่เกอร์ไปกินครับ
ยาไปกินเหรอ
นี่รุ่น น้องรุ่นน้องน้องนุ่งนี่แค่นั้นเนาะ
นี่เลย
มากเลยอ่ะ
เอาไปให้แม่แม่มาแล้ว
โอ้
เร็ว
<laughs>
วันเกิดเร็วๆลูกเลยให้แม่กิน
อธิษฐานว่าอะไร
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ขอพรหน่อยขอพร
อธิษฐานไม่เป็น
ขอพรจากสวรรค์นะลูกให้หนูเป็นคนดี เรียนเก่งๆ
เฮ้ย
โรคภัยไข้เจ็บไม่มี
ขอให้พ่อมีแม่เร็ว
เอา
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 ไอ
ขอให้ในตอนโต ได้
มือมา
โชคดีครับ
อ๋อมันหน่อยๆเลยนะ
อืม
ขอให้ได้ ขอตอนโตขอให้ได้แต่โชคดีครับ
โอ้โห
โอ้
ขอให้โชคดีขอให้โชค
ยพาเยี่ยมเยี่ยม
ตอนโตขอให้ได้แต่โชค
ดีเหรอ
ขอให้ได้ขอให้โชคดี
ดีครับ อืม
ให้พ่อด้วยพ่อเหน่งด้วยพ่อหนุ่ยด้วยไอ้เหน่งด้วย โชคดีอยู่แล้วนะไอ้ตุ๊กตากระโตกไงเป็นคนลุงมาไหวคุณอ่ะ ใช่ไหม
อ้าวหมดเลย
อะไรครับ
พูดด้วยค่ะ ยายที่เอา
กดไลค์ยัง กดไลค์พ่อยัง อืม
อะไรครับ
พูดด้วยค่ะ ยายที่เอา
กดไลค์ยัง กดไลค์พ่อยัง อืม
เอา
ไปหมดเลยว่าเอาไว้